ต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวจอย Gamesir X5 Lite นะครับ หลังจากใช้งานไปแล้ว 1 เดือนนะครับว่าจอยเกมตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะฮะผ่านไป 1 เดือนผมได้กระเป๋ามาให้มันด้วย เป็นไง มีกระเป๋าใส่นะครับ มีไออันเนี้ยเขาเรียกอะไรวะ ปุ่มอ่ะยางรองปุ่มนะครับ ปุ่มอนาล็อก ซื้อกระเป๋านะฮะแล้วทางร้านเขาแถมมาให้ ก็ค่อนข้างดีนะโอเคเดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะมา test เกมนะครับ แล้วก็บอกความรู้สึกนะครับว่าใช้งานเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็จอยเกมเหมือนเดิมนะครับ มือถือเครื่องเดิม เพิ่มเติมคือจอ burn <laughs> เหมือนเดิมนะโอเค ตัวกระเป๋าก็ค่อนข้างดีนะครับ100 กว่าบาท100เท่าไหร่วะ180มั้งก็ใช้เวลาอยู่ แต่ก็ดีนะ มันก็ตรงรุ่นแถมมีตัวปุ่มมาให้นะฮะ ก็ไปสั่งซื้อได้นะครับ โอเค ส่วนกล่องและคู่มือก็นี่เลยนะฮะสำหรับใครอยากอ่านคู่มือก็ หรืออยากดูภายในว่าเขาแถมอะไรมาให้ก็ไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมให้ดูการควบคุมก่อนนะครับทาง Gamesir นะครับ ก็จะมีแอปของเขา แอป Gamesir แบบนี้ โอเค พอเราโหลดแอปมาล็อกอินเสร็จปุ๊บ เราเชื่อมจอย มันก็จะขึ้นจอยรุ่นที่เรามีอยู่นะฮะทำไมมันกล้องไม่โฟกัสวะ เห็นปะเห็นอยู่เนาะ เหมือนกล้องไม่โฟกัสอะทุกคนแป๊บนึงนะ โอเค ก็อาจจะมีเงาสะท้อนหน่อย แต่กล้องมันเหลืองๆอะเนาะ หรืออาจจะเป็นเพราะแสงมันเยอะ เห็นนะ มันปรับแป๊บนึงนะ แสงมันอาจจะเยอะ โอเค เดี๋ยวเรามาลอง test ปุ่มนะครับ ก็เข้าไป Controller Test นะครับ ก็จะมีขึ้นหน้าตาอย่างนี้ มันก็จะสามารถ test อนาล็อกได้นะนี่เนี่ยครับ ก็ค่อนข้างไม่ delay นะครับ เพราะว่ามันเชื่อมต่อทาง Type C โดยตรงทางอนาล็อกก็จะมีเสียง เห็นปะสามารถกด L L3 R3 ได้นะเสียงก็ประมาณนี้เลย อันนี้คือเสียงปุ่ม A B นะครับB X Y เนี่ย R2 R2 L2 R2 L2 นะครับ L1 R1 โอเค ก็ประมาณนี้เลย ปุ่มตรงนี้ก็ค่อนข้างจะเงียบนะ นี่คือเสียงอนาล็อก ผมคิดว่าเสียงปุ่มตรงนี้อาจจะดังไป เห็นปะแต่เราสามารถเวลาเล่นเกมอาร์เคดเราสามารถรูดอย่างนี้ได้นะ เห็นปะ โอเค สำหรับจอยราคาประมาณ 400 กับ 500 ได้ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคนะ ต่อมานะครับก็จะเป็น Joystick Setting ตรงนี้สามารถ ปรับ ได้นะครับ นี่ เห็นปะ ปรับความเร็วได้ ปรับ delay ได้ แต่ผมก็ไม่ปรับนะ ต่อมาก็จะเป็น setting ตรงนี้นะครับ button setting เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเอา layout แบบไหนนะครับ ทาง Gamesir เขาเลือกมาเป็นแบบ Xbox นะครับ ก็จะเป็น AB อย่างนี้ถ้าจะเอาแบบสวิตช์ก็สามารถกดได้ นะครับ ปุ่มก็จะสลับกัน โอเค เดี๋ยวเรา ไปดูนะครับ เกมนะครับที่ มันรองรับจอยโดยไม่ต้องไปตั้งค่านะครับโอเค เราเข้ามาที่เกมก็ได้นะฮะ นี่มันก็จะขึ้นเกมที่รองรับเลย นะครับ มีหลายเกมนะฮะ ที่ขึ้นตามนี้ นะครับ ก็มีหลายเกมนะ นี่เลื่อนดูได้เลย อย่างนี้ หรือว่าเราเข้าไป Discover นะครับ มันก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นหมวดหมู่ของเกมนะครับ อย่างอันแรกก็น่าจะเป็น พวก Arcade มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะเนี่ยมี GTA ด้วย เรากดเพิ่มเติมก็ได้ นี่ มันจะขึ้นอย่างนี้ คือเกมพวกนี้ก็คือมัน setting มาให้แล้วนะครับ ก็คือเราโหลดมาเราเชื่อมจอย ก็สามารถเล่นได้เลย สามารถใช้จอยควบคุมได้เลยนะครับ ก็จะมีเกมซิกันด้วยนะฮะ นี่เกมเก่านะครับ ส่วนหมวดต่อมาก็มีหลายหมวดนะ นี่ อันนี้จะเป็น action มั้ง เหมือนก็เนี่ย Call of Duty เนี่ย หลายๆเกมนะฮะ นี่ก็จะขึ้นตามนี้เลย เกมที่รองรับ เราสามารถกดดาวน์โหลดได้ มันก็จะลิงก์ไปทาง Play Store นะครับ อย่างเช่น Genshin Impact Genshin Impact นะครับ ก็รองรับเหมือนกัน คือไม่ต้องตั้งค่าอะไรอะคือโหลดแล้วก็เล่นได้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นเกม Racing นะครับ เกมพวกเกมรถแข่งนะครับ ก็จะขึ้นตามนี้เลย ต่อมาก็จะเป็นพวกเกมต่างๆนะครับ นี่ Among Us Ghost Simulator นะฮะ เกมในตำนานเลย Roblox ก็มีนะครับ สำหรับใครที่อยากได้จอยแบบไปเล่นกับมือถือเนี่ย เล่นเกมบนมือถือ ผมว่าราคานี้ก็ถ้าเกิดเริ่มต้นก็ถือว่าโอเคนะ คือเขาไม่ได้จ่ายผมนะ ผมก็ไม่ได้อวยมาก ผมก็เอาตามความรู้สึกเลย ผมคิดว่ามันก็เล่นได้อะในราคานี้ นะครับ ต่อมานะฮะ เดี๋ยวผมจะไปลองเล่นเกม เอาเป็น GTA แล้วกัน โอเค เรา เข้าเกมมา เอ้ย มีคนโทรมาว่ะ นะครับ แล้วกด LT นะ รับสาย โอ้ อะไรวะ <laughs> โทรมาแล้วมาทำอะไรวะเนี่ย โอเค นะครับสำหรับเกม GTA ภาคนี้นะครับ ผมก็ เล่นจบละ นี่เล่นจบละ ผมก็ใช้จอย พอได้จอยมาผมรู้สึกมันเล่นง่ายขึ้นในแบบภารกิจพวกขับเรือขับเครื่องบินอะไรอะไรเนี้ย มันเล่นง่ายขึ้นนะครับ ก็ เล่นจบแล้ว เพิ่งเล่นจบไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ ก็ปลดล็อกทุกอย่าง ประมาณนี้ มันไม่มีอะไรทำแล้ว นอกจากการยึดแก๊งปกติ นี่เราก็สามารถใช้อนาล็อกนะครับ ควบคุมได้ กด A นะครับ เพื่อ mark ในแมปอย่างนี้ โอเค เอาออกนะครับ กด B กลับ ย้อนกลับ โอเคนะครับ เรากด R1 L1 นะฮะ มันก็เป็นการสลับ เห็นปะด้านบนขวามือ มันสลับอาวุธซ้ายขวานะฮะ นี่เห็นไหม โอเค ตัวนี้เป็นควบคุมนะครับ นี่ เดินย่องๆก็ได้นะ นี่เดินได้นะครับ สเตลได้ กด B คือเล็งนะครับ เอายิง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  sorry sorry ถ้าเราจะเล็งนะครับ เรากด L L1 เอ้ย R1 R1 นี่นะ แล้วกด โอเค มาเป็นแก๊งเรา ประมาณนี้ ส่วน X คือกระโดดนะฮะ ทาง Gamesir เขาตั้งมา A คือวิ่งนะฮะ นี่ นะ มันจะวิ่งได้ ส่วน B คือยิงนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมไปขึ้นรถให้ดู ไปเพื่อน เดี๋ยวพาไปยึดแก๊งเว้ย ขึ้นมา ขึ้นมา นะครับ ส่วนปุ่มตรงนี้นะฮะ ถ้าเรากด มันจะเปลี่ยนนะฮะ อันนี้คือปิด นี่เห็นไหม เปลี่ยนได้นะครับ นี่ ปรับขึ้นลงได้ เอาเขียนปิดไปก่อน นี่คือปรับมุมมองนะฮะ อันนี้คือเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา โอเค ขับไปเลย ถอยหลังก็คือ X นะฮะ แล้วก็ Diff ก็จะเป็น L L1 นะครับ ผมลองพาทุกคนไปยึดแก๊งดูนะฮะ คือมันไม่มีภารกิจให้ทำแล้วตอนนี้ ไม่รู้จะทำอะไรแล้ว เหลือแต่โหลดภาคอื่นมาเล่นนะฮะ เดี๋ยวนะ ในแมปมันขึ้นว่าแบบเหมือนมีคนกำลังจะยึดแก๊งอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมต้องไปมั่วบ้านงานก่อนนะ เฮ้ยเพื่อนยืมรถหน่อยดิ เดี๋ยวต้องยืมรถนะ เฮ้ยขอคนนึง ไป ก็พอเล่นในจอยนะครับ มันรู้สึกเหมือนเราเล่นในพวก บนเกม PlayStation นะครับ ให้ฟีลแบบควบคุมแบบนั้นเลยอะ คือตอนเด็กผมก็เล่นแบบ ใน Play 2 เนี่ยแหละ แล้วก็เล่นในจอยแล้วมันก็สนุกดี นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไป จุดด้านบนนะครับ มันจะขึ้นเหมือนเป็นรูปคนขึ้นด้านบนอ่ะ เหมือนใจแอนเหมือนอะไรสักอย่างอ่ะ เห็นไหมพื้นที่สีแดงอ่ะ ถ้าเราไปตอนนี้ก็คือ เราไปมั่วนะฮะ ก็คือจะไปยึดแก๊งกันนั่นเอง อุ้ยพื้นที่ใหญ่ด้วยนะ ตกลง <laughs> ขับรถอะไรของกูเนี่ย แป๊บนึงนะ โอ้ยใครยิง ใครยิง อ๋อเพื่อนเราไปยิงเขานะ ชนแม่งเลย เอาวะเพื่อน เฮ้ย จะตาย จะตาย โอเคครับ ยิงเลย นะครับ ก็คือกด B นะครับ มันจะ ยิง มันจะเล็งแล้วก็ยิงอัตโนมัตินะครับ เพราะว่าผมตั้งใน setting เกมไว้นะครับว่า เล็งแล้วก็ยิง เนี่ย อย่างเงี้ย เห็นไหม หรือเราจะเล็งแบบเฉยๆก็ได้นะ เราก็กด L1 เดี๋ยวผมเล็งให้ดู เล็งอันนี้ เห็นไหม กดยิงก็ได้ กด R LB นะครับ เพื่อเปลี่ยนอาวุธ ฝั่งนี้ โอเค นี่เราสามารถเปลี่ยนได้ ไม่เห็นขึ้นเกาะให้เราเก็บว่ะ เดี๋ยวผมไปเก็บเลือดก่อนนะครับ ผมจะตาย เดี๋ยวจะตายหาเอาก่อน อ๋อ นี่ไง เกาะมัน drop อยู่ตรงนี้ โอเค ดูใน map นะครับว่า มันจะขึ้นเนี่ยครับ มันขึ้นใน map นะครับว่า ไอ้แก๊งฝั่งตรงข้าม แก๊งสีม่วงมันจะมาทางไหนนะครับ อุ้ย ใครมาตายตรงนี้ว่าเงินโคตรเยอะ AK นะ อยากได้ AK อะ นี่ไง ตาลิบัน คือวอลแก๊งมันก็ดีนะครับ มันจะ drop พวกปืนต่างๆ ประมาณนี้เลย ก็ พอเราใช้จอยเล่นอ่ะ เราไม่ได้กดที่จอนะครับ มันก็ทำให้แบบ เนี่ยครับ เราย่อแล้วก็หมุนตัวได้ เห็นปะ นี่ หมุนตัวยิงดิ กูเฟี้ยว กูเฟี้ยว กูจะหมุน เอ้ย เหี้ย กูตาย แม่งเอ้ย มัวแต่โชว์เฟี้ยวเป็นไงอะ เรียบร้อยเลยครับ ไปคุยกับรากมะม่วง โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Burnout Legend นะครับ ต้องบอกว่า เกมนี้สนุกมากนะครับ ใน PPSP นะ ใน เกมนี้สนุกมากนะครับ ใน PSP นะฮะ ผมชอบเล่นมากเลย ก็จะเป็นเวอร์ชั่น Legend นะ โอเคเดี๋ยวผมมาลองเล่นให้ดูนะ ก็ PPSPP นะครับสำหรับคนที่ โหลด โปรแกรมจำลองนี้มานะครับมันอยู่ที่การตั้งค่านะครับว่าจะตั้งค่าให้ลื่นยังไงนะฮะแล้วแต่คน setting เลย อันนี้ผมเล่นโหมดอะไรวะเนี่ย อ๋อ นะครับก็ควบคุมก็ใช้อนาล็อกนะครับ อันนี้คือไนโตรนะฮะ เป็นไงล่ะ takedown ไปหนึ่ง อ้าวรถผมก็เละนี่หว่า เฮ้ยผมจำไม่ได้แล้วเบรกไงวะ อันนี้เปลี่ยนมุมมองเอ้า แป๊บนึง <laughs> คือผมไม่ได้เล่นนานเลยทุกคนแป๊บนึงนะอ๋อนี่คือเบรกโอเค รู้เรื่องรู้เรื่องครับรู้เรื่อง ไม่ได้เล่นนานนะ sorry เป็นไงล่ะ ตอนนี้ในโตเราคูณ3นะถ้าเราใช้เดี๋ยวกันนะ นี่เลยชนไปดิ คือเหมือนมันลูกค้าให้ความรู้สึกเหมือนเกมตู้อะเรา เวลาเราไปเล่นเกมตู้ตอนเด็กๆนะครับที่เป็นบนห้างอะ ประมาณนั้นเลยนะฮะ หรือเคยเล่นในอุ้ย เคยเล่นใน PSP นะครับก็ PSP ก็จะประมาณนี้เลยนะฮะ หรือเราควบคุมข้างล่างก็ได้นะถ้าเกิดคนไม่ถนัดอนาล็อกอย่างผมอะ ถ้าเป็นเกมแบบ ใน PSP อะส่วนใหญ่ผมจะกด ซ้ายขวาซ้ายขวามันก็ควบคุมได้เหมือนกันเห็นปะ นี่ อุ๊ย เรียบร้อยเลย อ้าว เป็นมุมมองไงวะ อ๋อ โอเคครับโอเคเราไปต่อนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นจับเวลาปะ โหไม่ชัวร์นะโหมดนี้ ว้า เอ้าโดนเบียดเนาะ มาดิเพื่อน เราลงตรงนี้นี่เบียดกระเด็นไปดิ เออ เอา อุ้ยรถเราจะพังว่ะทุกคน เรียบร้อยครับพังแล้วไม่จะพังแล้วพังแล้ว <laughs> ผมไม่ได้เล่นนานอะทุกคน มันแปลกๆไงไม่รู้ เอ้ยปลดล็อกรถคันใหม่ว่ะ โอเคผมต้องบอกนะว่า มันโอเคนะสำหรับจอยแบบนี้ ค่อนข้างจะดีนะครับ สำหรับการเล่นเกมต่างๆนะแต่ว่าเสียงอาจจะดังไปนิดนึง เนี่ยเสียงตรงเนี้ย ปุ่ม AB เนี่ย เสียงค่อนข้างจะดังไปนะฮะเวลาเรากด แต่ถ้ากดคนชอบแบบเสียงคิกกี้คิกกี้หน่อยเขาอาจจะโอเคไม่เป็นไร มันอาจจะแบบ มันทำให้เราอะเร้าใจอะ โอเคเดี๋ยวผมไปเล่นต่อนะ อันนี้น่าจะเป็นโหมดตำรวจนะ ดูว่าผมจะเล่นได้หรือเปล่า เห็นปะมีเสียง ถ้าคุณชอบก็ ค่อนข้างโอเค ไปเลย โอ้ยจะทันไหมเนี่ย เอ้า ไม่ทันไรชนละ ไปต่อครับ ไปต่อ คนร้ายแม่งไปถึงไหนแล้วเนี่ย หลบหน่อยเพื่อน หลบหน่อย โอ้ อะไรวะ เฮ้ย ขับรถเป็นปะเนี่ย รถแรงนะ แต่ว่าเหมือนมันคุมยาก เปิดในตัดนะ ผมดีไม่ค่อยเก่งอะ <laughs> โอ้ ผมซัดแท็กซี่ก่อนเลย ไปถึงไหนแล้วเนี่ย เราแม่งตามไม่ทันเลยวะ เปิดในโตไปเลย อุ้ย เกือบทุกคน ตอนนี้คนร้ายแม่งหนีไปไกลแล้ว ผมว่าควบคุมยากหน่อยนะ แต่ก็ได้อยู่ <laughs> หลบหน่อย หลบหน่อย ตำรวจมา หลบหน่อย ไปดิ โอ้ คาอยู่160ไม่ตัดนะ แต่ว่ารอบไม่ตัดนะ แต่ว่า ความเร็วค้างอยู่ตรงนี้ เฮ้ยมันไปถึงไหนวะเนี่ย หลบหน่อยครับหลบหน่อยหลบหน่อย หลบหน่อย อุ้ย ผมขับอะไรของผมเนี่ยผมเป็นตำรวจไม่ได้หรอก แล้วก็ ถ้าผมไปไล่โจรนะป่านนี้โจรแม่งอาบน้ำนอนไปละ ผมยังตามตัวไม่ถึงอ่ะ โอเค เฮ้ยมันไปไกลยังวะ เอา เริ่มเข้ามือแล้วเริ่มแบบไม่ชนละ หรือเปล่า หรือเปล่าโอ้ไม่ทันนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปลองเกมอื่นกันดีกว่า โอเคมาแล้วนะครับ Mortal Kombat ในเวอร์ชัน PlayStation นะครับ PlayStation 2 ต้องบอกงี้ โอเคเดี๋ยวเรามาลองเล่น นะฮะ เพราะผมว่า ผมโหลดมาแต่ผมไม่ค่อยได้เล่นเลยนะ Mortal Kombat เนี่ย เคยเล่นอยู่ครั้งสองครั้งนะฮะ เล่นตัวไหนดีวะ นี่เวอร์ชัน PS2 นะฮะ ตัวไหนเท่วะ ตัวนี้แล้วกัน มาดูว่าการใช้จอยเล่นมันจะเป็นยังไง นี่ผมต้องเจอกับใครวะเนี่ย ตัวแรกใครวะ ผมเคยเล่นแค่ในเวอร์ชั่นXbox นะฮะ PS2 ไม่เคยเล่นเลย แต่ก็ลองโหลดมาเล่นนะ มาแล้ว มันใช้ปุ่มไหนวะปุ่มนี้หรือเปล่า อี มาดี อุ้ย มาดิล้มไปดิ นี่สกัดดาวรุ่ง เนี่ยเวลาเล่นเกมอาร์เคดนะครับเสียงมันก็ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเนี่ย A B X Y ต่อย กดท่าไงวะ คือมันไม่เหมือนใน ที่ผมเล่นอะเกมอะไรวะ ใน PSP อะ แบบถ้ากดท่ามันจะติดเนาะ คือ อาจจะคล้ายๆกันละมั้ง อุ๊ยอ๋อดาบออกมาได้ด้วยนี่ไง ผมกดอะไรวะ อ๋อนี่คือกัน อุ๊ย โอ้โดนล็อกคอทุ่ม อ้าวล้มคู่นี่ฟันไปดิ เฮ้ย ติดคอมโบว่ะ หนีเด็ <laughs> เฮ้ยผมเล่นมั่วนะ มาดิ จ้วงไปดิ นี่ไงเฟี้ยวปะ ตัวแรกเราชนะนะฮะ สำหรับใครที่ โหลดโปรแกรมจำลองนะฮะ ก็ ต้องตั้งค่านะ ต้องตั้งค่าพวกโปรแกรมนะฮะ เพื่อให้มันเข้ากับเครื่องเราได้นะครับ ก็จะทำให้เกม ที่จำลองออกมามันก็จะลื่นนะครับ และเหมาะสม อ้าว โดนต่อยกระเด็นไปดิ โอ้ยเป็นผู้หญิงแล้วกูเตะกูถีบนี่ชอบมากเลย นี่ไง นี่ไง เฮ้ยดาบออกมาไงวะ มาละดาบกู นี่ไง อุ้ย โอ้โห โดนคอมโบว่ะ นี่ไง ฟันไปดิ นี่ สับ สับ โห ปิวว่ะ นี่คือการ เท่ว่ะ มา นี่ไง ผมว่าถ้าเกิดแบบเราสู้ไปเรื่อยๆอ่ะ ฝั่งตรงข้ามน่าจะเก่งขึ้นเรื่อยๆนะ ดูจากแบบ นี่ไง มัน เดี๋ยวลองใช้อนาล็อกในการเดินนี่ เฮ้ย อนาล็อกก็ติดนะ เนี่ย เห็นนะ เฮ้ย กระโดดได้ด้วย นี่ไง นี่ไง ว่ะ เริ่มเข้ามือว่ะ เฮ้ย <laughs> ทุกคนเริ่มเข้ามือว่ะ แต่ว่าเหมือนเกมเนี้ยมันจะมีเขาเรียกอะไร มีท่านะ มีท่ามีสูตรอยู่นะ แต่ว่าผมกดไม่ติดไง เฮ้ยผมเจอกับใครวะ แลมโบ้เหรอ หรือคนเหล็ก อ๋อ ชื่อ มวยไทยเหรอ มันเขียนว่ามวยไทยอะ นี่ไง ไม่ใช้ดาบก็ได้ ผมก็อยากใช้มวยไทยเหมือนกัน นี่ไง จ่าพนมเว้ย นี่ กระโดดถีบไปดิ อันนั้นเราก็ใช้ได้นะ ค่อนข้างดีเลย เอาดาบออกมาดีกว่า มา อุ้ย มันใช้พลังได้ด้วยวะ นี่ เฮ้ย มันเอาทอมฟาออกมาว่ะ อุ้ย ทุกคนผมโดนจ้วง ผมว่าผมไม่ยอมละ นี่ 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 เฮ้ย ทีเดียว โอ้ย อะไรวะ แฮะ บอทแม่งเก่งขึ้น ทุกคนบอทเก่งขึ้นว่ะ มันเอาทอมฟาออกมา นี่ไง โดนต่อย หัวเอามีดออกมาดีกว่า นี่ไง กดมั่วนะบอกตรง บอทแม่งเก่งว่ะ นี่ไง นี่โดน critical โอ้โหทะลุประตูไปเลยว่ะ เฮ้ยมีฉากแบบนี้ด้วยวะ เรียบร้อย แพ้ <laughs> โอเคครับสำหรับเกม Mortal Kombat นะครับผม เดี๋ยวผมจบคลิปไว้แค่นี้ก่อน ผมรู้สึกว่าคลิปเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินกว่านี้นะฮะ โอเค ผมยอมแพ้ก่อนนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังเลยนะครับสำหรับ ใครที่กำลังหา จอยเกมนะฮะ หรือต้องการ จอยมาเล่นเกมในมือถือนะครับ ในราคาที่ไม่แพงนะผมแนะนำเป็นตัวนี้เลย นะครับสำหรับ 1 เดือนที่ผ่านมาผมคิดว่ามันก็ เอามาเล่นเกมบ้าง เอามาเปลี่ยนแบบสไตล์บ้างจากปกติต้องกดจออย่างเงี้ย มาใช้ปุ่ม ใช้จอยเล่นมันก็สนุกอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็ค่อนข้างดีนะครับ ข้อดีก็คือราคาถูกนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยดีเลย ใช้งานโอเคนะครับ มันก็ พอเล่นได้นะครับแต่สำหรับผมคิดว่า มันอาจจะเล็กกว่ามือ นะฮะนิดนึงนะครับ แต่อาจจะเป็นเพราะมันเป็นรุ่น 5X ไง รุ่นโปรรุ่นพันมันก็ประมาณนี้ แต่ตัวนี้ก็จะเบาหน่อยเพราะเป็น 5X Lite แล้วก็ราคาถูกลง ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งคือ ปุ่มอะผมว่าปุ่มฝั่งนี้มันอาจจะดังไป ส่วนตัวผมอาจจะ ไม่ชอบปุ่มที่มันดัง ชอบแบบเงียบๆแต่สำหรับคนที่ชอบปุ่มดังๆก็มันให้อรรถรสนะ ผมคิดว่าเวลาเล่นเกมอาร์เคดอะเกมต่อสู้อะ เห็นปะเรากดคอมโบอะป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก แล้วก็ราคานี้ผมคิดว่าถ้าเกิดเราเล่นหรือเราเบื่อ หรือเราเล่นจนแบบปุ่มมันเสียหรืออะไรอะเราก็รู้สึกว่ามันก็คุ้มอะไรเนี้ยเพราะว่า ผมคิดว่ามันก็ทนอยู่นะ ผมเล่นมาเดือนหนึ่ง กดแรงบ้างกดธรรมดาบ้าง มันก็ยังใช้งานได้ไม่มีปัญหานี่ใส่กล่องไว้คือ สำหรับใครที่อยากได้กล่องก็ไปสั่ง ในแอปส้มได้นะครับ ก็เลือกดูร้านนะครับที่มันแถมปุ่มให้ เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ